ดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราพาไป ไหว้พระที่วัดสะพานสูงนะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เดิมทีเดียวชื่อว่าวัดสว่างอารมณ์นะคะ สาเหตุที่ได้เปลี่ยนชื่อก็เพราะว่าคราวหนึ่งที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ท่านเสด็จไป ทอดพระเนตรเห็นว่าที่ภายในวัดนี้จะมีสะพานสูงนะคะและแถบนั้นชาวบ้านก็มักจะเรียกชื่อวัดว่าวัดสะพานสูงจนติดปาก จึงพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดสะพานสูงมาจนถึงปัจจุบันนี้ วัดสะพานสูงเป็นวัดที่เก่าแก่ในจังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เรื่องราว ที่พอจะสืบทราบได้ก็คือสมัยของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดในขณะนั้น ท่านก็มีดำริว่าวัดนี้แล้วก็ถาวรวัตถุในวัดเนี่ยชำรุดทรุดโทรมมาก ก็ไปดำริกับ หลวงพิบูลสมบัตินะคะ ทางหลวงสมบูรณ์ หลวงพิบูลสมบัติท่าน ก็ ยินดีด้วยที่จะช่วยเหลือในการบอกบุญ แก่ผู้ใจบุญสุนทานนะคะ จึงได้รวบรวมกันสร้างพระอุโบสถ แล้วก็จัดสร้างศาลาการประเรียนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด และในปีนั้นเองนะคะ หลวงปู่เอี่ยมได้เริ่มจัดสร้างพระเจดีย์องค์ประธาน แต่ยังก่อสร้างไม่ทันเสร็จนะคะ หลวงปู่เอี่ยมก็ถึงมรณภาพก่อน หลวงปู่กลั่นเจ้าอาวาสก็มา รูปต่อมาก็มาสารงานต่อจนกระทั่งสำเร็จลุล่วงไปในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะ พระเจดีย์องค์ประธานมีการชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา ถึงยุคหลวงพ่อทองสุขเป็นเจ้าอาวาส จึงมีการซ่อมยอดพระเจดีย์นะคะ เข้าไปทางด้านหน้าวัดนะคะ เราก็ไปกราบนมัสการอดีตเจ้าอาวาสนะคะ หลวงปู่เอี่ยมท่านแรก แล้วก็หลวงปู่กลั่น หลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่ทองสุข แล้วก็ไปชมพระวิหาร ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็วิหารของพระโพธิสัตว์กวนอิมด้านหลังค่ะ ขอบพระคุณนะคะ